ขนุนเหรอ ขนุนหรือเปล่า ถ่ายภาพคลื่น โอ้จริง โอ้ยสวย น่ารักแล้วก็หอมด้วย
แกได้กินยัง
ได้กิน <laughs> ได้กินได้ยังขนุนที่รักโอ้ตอนไหนจ้าสวย
กินนะไม่ใช่ นี่ หมดแล้วมีแต่ตรงนี้แหละ
มาแล้วเนี่ย แต่นี้
รุ่นดา
เราวันนี้คงจะได้โอชาขนุนสุกจ้ะมาหา3 วันแล้วเพิ่งจะเห็นวันนี้ เราต้องกินให้อิ่มเลย
วันนี้มันยังไม่สุก
ว่าไง
<laughs> ยังไม่สุกเลย
อย่าพูดอย่างนั้น เอาไปต่อด้วยมันเลนหรือยัง
ยัง
ทำยังไงได้เลน
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นนิดนึงเล่นอย่างนี้
เอาบอมกี่วันแล้ว
วันเดียวสุก
มันเดียว
เอายืนถ่ายรูปก่อน
Action
โอ้ยมันจะหล่นขนุนเขาแล้วจ้า action มากเกินไปมั้ง
เจ๊งเลย
ไง ก็เข้าไปสิจ้า
เอาไปให้มี